สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับวัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลที่นำมาในวันนี้นะครับ ก็นำเอาเหรียญตาไข่เนื้อว่านมงคล9ชนิดของวัดห้วยมงคล ที่แจกในวันที่ 26 กรกฎาคม ปี พศ 2563 นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ลักษณะรายละเอียดของพิมพ์นะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรูปตาไข่อยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ ลักษณะขอบเหรียญก็จะเป็นขอบเกลียวเชือกนะครับสำหรับพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ลักษณะรายละเอียดของพิมพ์นะฮะ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์ชัดเจนนะครับ ความคมชัดลักษณะของพิมพ์นะครับ สำหรับเนื้อว่านมงคล 9 ชนิดนะครับที่นำมาจัดสร้างก็จะประกอบด้วย ว่านรวยมะเลิกนะครับว่านเศรษฐีเรือนในว่านเศรษฐีเรือนนอก ว่านนางกวักพญามหาเศรษฐี ว่านกุมารทอง ว่านกวักโพเงินโพทอง ว่านเศรษฐีก้านทอง ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์ แล้วก็ว่านเศรษฐีพันล้านนะครับ ก็จะมีผงไม้ตะเคียนอายุ 1,300 ปีนะครับ ซึ่งนำมาสร้างตะไคร่ที่มีความสูง 3 เมตร 1 องค์ แล้วก็ความสูง 2 เมตร 1 องค์นะครับ ความคมชัดลักษณะของพิมพ์นะสังเกตก็จะมองเห็นมวลสารเนื้อว่านชัดเจนนะฮะ ลักษณะมิติพิมพ์ของตะไคร่นะความคมชัดชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ลักษณะของ ขอบเกลียวเชือกนะฮะสังเกตมิติความคมชัดของขอบเกลียวเชือกนะครับ ก็เป็นการนำเอาวัตถุมงคลนะครับที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับของพิมพ์นะฮะความคมชัดมิติของพิมพ์ ดูแล้วก็เพลินนะครับกับรายละเอียดของพิมพ์นะฮะความคมชัดมวลสารเนื้อว่านแล้วก็ลักษณะความคมชัดของ ขอบเกลียวเชือกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของพิมพ์นะฮะ รูปของตะไคร่เนี่ยชัดเจนคมชัดชัดเจนมากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้านะครับ ที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันมงคลเศรษฐีมั่งมีมหาศาลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของยันที่ด้านหลังนะครับ ที่ใต้ตัวยันก็จะมีชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดของ ตัวยันนะฮะสังเกตความคมชัดของตัวยันนะฮะ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ มิติความลึกของ ตัวยันนะฮะ แล้วก็ความคมชัดของ ชื่อของวัดครับวัดห้วยมงคลฮะความคมชัดของตัวอักษร แล้วก็ลักษณะความคมชัดของ ขอบเกลียวเชือกนะฮะมิติความคมชัดความลึกของขอบเกลียวเชือก สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็น เหรียญรุ่นพิเศษนะครับแจกในวันที่ 26 กรกฎาคมปี พ.ศ. 2563 นะครับ ในวันนั้นก็มี ประชาชนนับหมื่นนะครับมารับแจกเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีการแจกอยู่ที่ 20,000 องค์นะครับ สำหรับตาไข่นะครับ ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ที่วัดเจดีย์นะครับตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ ตัวยันด้านหลังนะครับแล้วก็ลักษณะของพิมพ์นะฮะ คมชัดชัดเจนมานะครับก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหลังนะครับ ถ้ามองจากด้านข้างก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์นะครับแล้วก็ลักษณะความคมชัดของ ขอบเกลียวเชือกนะครับ มองก็จะมองเห็นลักษณะของมวลสารเนื้อว่านชัดเจนนะครับก็จะเป็น ลักษณะของ ขอบเกลียวเชือกความคมชัดของพิมพ์นะฮะ ดูแล้วก็เพลินนะครับกับรายละเอียดของ พิมพ์นะครับ มวลสารนะครับเนื้อว่านจัดจ้านนะครับมวลสารก็เป็น เนื้อว่านมงคลนะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ด้านหน้านะครับแล้วก็รายละเอียดที่ด้านหลังของพิมพ์นะฮะลักษณะความคมชัดที่ ด้านหน้าของพิมพ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็เป็นการนำเอาวัตถุมงคลนะครับนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ หลายๆท่านก็มีความเชื่อนะครับสำหรับ ตะไคร่นะครับในเรื่องของ โชคลาภนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชมวัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ เหรียญตะไคร่เนื้อว่านมงคล9ชนิดของวัดห้วยมงคลนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามา รับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ